คำถามนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะสงสัยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเราหมุนตัวตอนไหน แล้วก็หมุนยังไง อาจจะมีคนเข้าใจว่าการหมุนตัวเราจะหมุนลากยาวตั้งแต่ช่วงเริ่ม downswing นะครับ ก็อาจจะหมุนตั้งแต่ตอนนี้เลยใช่ไหมครับ แล้วก็ลากไปจนถึง Impact เลย อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าถามผมนะครับ การทำแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีครับ ปัญหาเวลาที่เราหมุนตัวยาวๆ หมุนตั้งแต่แรกเลยก็คือมันจะทำให้แขนของเราติดตัวมากเกินไปนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้เรียกว่า stuck นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ stuck เนี่ยก็จะทำให้โอกาสที่หน้าไม้จะเปิดก็จะมีสูง แล้วทีนี้ตอนสุดท้ายเราก็อาจจะต้องมาใช้ มือในการที่จะพยายามไป flip มานะครับ ซึ่งถ้าเรา flip ทันตรงนี้ก็อาจจะทำให้ มันตวัดออกซ้ายไปได้ แต่ว่าถ้า flip ไม่ทัน ถ้าเป็นพวกไม้ยาวๆนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะเห็นว่าปัญหาก็คือจะออกขวา ซึ่งจะยังไงก็ตามนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับให้ใช้วิธีการที่จะหมุนแล้วก็มา flip เอาตอนท้ายแบบนี้นะครับ กลับไปที่ topic เดิมนะครับว่าสรุปลำตัวของเราหมุนยังไง หมุนแค่ไหน ถ้าเอาสั้นๆครับ จริงๆแล้วช่วงที่ลำตัวจะมีการหมุนเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วงกลางของการ downswing นะครับ จะเป็นช่วงประมาณนี้แค่นี้เองครับ เป็นช่วงสั้นๆนะครับ คือประมาณสักอยู่ในช่วงประมาณสองฟุตจากตรงนี้ถึงตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับ คือในช่วงเริ่ม downswing เนี่ยตัวก็จะไม่ค่อยหมุน จะเป็นการเคลื่อนไหวของแขนที่จะพาให้หัวไม้ตกลงมาก่อนแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นช่วงนี้นะครับที่ลำตัวก็จะมีการหมุนแค่ช่วงสั้นๆ แล้วที่เหลือก็จะเป็นการ release หัวไม้แล้วครับ มันจะไม่ใช่การทิ้งลงมาแล้วก็หมุนยาวไปถึงลูกแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมพยายามที่จะหมุนยาวไปแบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้หน้าไม้เปิดอยู่ดีนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้เราต้องมา flip เอา หรือว่ามันก็ทำให้เราไม่สามารถ release หัวไม้ได้ดีครับ ตรงนี้ก็ทำให้เราเสียความเร็วหัวไม้ไปอีกด้วย ลองดูใหม่นะครับ จุดเริ่ม downswing จะเป็น มือที่พาหัวไม้ตกลงมาก่อน แล้วก็ part นี้ครับ ถึงจะเริ่มมีการหมุนตัวนะครับ แล้วพอถึงตรงนี้ตัวก็จะควรที่จะชะลอความเร็วลงแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถ release หัวไม้ออกไปได้ เป็นแบบนี้นะครับ พอดูออกไหมครับว่าตัวของผมเนี่ยมันจะเร่งความเร็วแค่ part แถวๆนี้เอง และที่เหลือเราจะต้องพยายามชะลอความเร็วของลำตัวลง เพื่อที่จะปล่อยให้หัวไม้สามารถแซงออกไปได้นะครับ มันจะไม่ใช่การหมุนแล้วก็ใช้ลำตัวลากหัวไม้ไปยาวๆแบบนี้ครับ ผมอยากให้มองว่าลำตัวเนี่ยเป็นเหมือนตัวช่วยในการสร้างแรงแล้วก็สร้างลำดับในการสวิงนะครับ ไม่ใช่จุดที่จะมีการเคลื่อนไหวเยอะมากมายอะไรขนาดนั้น ลองปรับดูนะครับ ไม่ต้องพยายามหมุนตั้งแต่ช่วงบนไปจนถึง Impact ลูกนะครับ พยายามใช้ลำตัวให้น้อยลง ใช้แค่ช่วงกลางๆแถวนี้ครับ มันก็จะทำให้เราสามารถสร้างสวิงได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็มักจะช่วยให้เราตีลูกได้สม่ำเสมอขึ้นด้วยครับ
ผมสอนอยู่ที่สนามรัชดาวิภาวดีและ ที เอส อาร์ ติวานนท์ ถ้าใครสนใจเรียนกอล์ฟติดต่อเข้ามาได้นะครับ